กับสวัสดีเพื่อนๆชาว Bullet Angel ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง BE BOTH เหมือนเดิมนะ วันนี้พี่จะพาไปแบบงงๆมึนๆ คือเอาสไนไปเล่นโหมดแมงมุมนะ
What the fuck?
เฮ้ย คือแบบ นี่มันคือเอาง่ายมันเล่นได้จริงเหรอ
เวลาให้ข้าตัดสินใจบ้าง
แบบสไนนะเว้ย แล้วเดี๋ยวลองไปดูกันว่ามัน ได้หรือเปล่านะครับ
เอาป่ะ
ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องพี่ด้วยนะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าสไน ยิงทีละนัดจะเอาชนะแมงมุมได้หรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวพี่มาเท้าความนะตอนแรกอ่ะ พี่ก็เข้าไปเล่นไว้แล้วพี่เห็นแบบ มีคนเขาเอาสไนไปเล่น คือแบบเล่นโหดมากเลยนะ แต่คือพี่ไม่รู้หรอกว่าพี่จะมาเล่นแล้วมันจะเป็นยังไง มันจะกากหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวเราไปชมคลิปกันเลยนะ ก็ข้อดีของสไนก็คือ มันแรงนะครับ แต่ว่า มันยิงได้ทีละนัด ถูกป่ะแบบยิงแล้วต้องแบบ เป็นกระสุนนะคือมันช้า คือว่ามันจะสู้ปืนกลได้หรือเปล่าอย่างนี้ดีกว่า ถ้าเกิดน้องๆเคยใช้ก็คอมเมนต์บอกพี่ได้นะ แล้วก็แบบ มาแชร์แบบประสบการณ์ที่เราเอาสไนไปเล่นแล้วแบบโดนเพื่อนด่าอย่างนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดน้องๆ อยากให้พี่ทำอะไรก็คอมเมนต์ได้นะ เดี๋ยวถ้าพี่ทำได้เดี๋ยวพี่จะ มาทำคลิปเกิดพี่ทำได้นะ พี่ก็จะมาทำคลิปแบบเกรียนๆอย่างนี้อีกนะครับ ก็แบบก็รู้อยู่แล้วนะว่าสไนแบบ แม่งก็คงสู้ไม่ได้หรอก แต่ก็เดี๋ยวลองดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะ ก็เดี๋ยวพี่จะพอคลิปแบบยาวๆนะ โอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการเอาสไนมาเล่นนะ คือจะบอกตรงการเล่นนี่แบบ คือโคตรอ่อนนะแบบต้องให้เพื่อนแบกนะน้องๆ ก็คิดดูดิ พี่ได้แบบแต้มแค่ 4,000 กว่า คือแบบโคตรน้อย ถ้าเกิดน้องชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่องพี่ด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า